สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดูบรรยากาศการทำงานรั้วหลังบ้านนะครับ เป็นงานรั้วกำแพงหลังบ้านนะครับ ที่อยู่ด้านหลังผมนี่นะครับนี่ช่างเข้มก็กำลังฉาบอยู่นะครับ แล้วก็ ช่างบอล ช่างบอย แล้วก็ช่างพิลมก็กำลังทำงานฉาบนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศครับของเช้าวันนี้ครับ นี่ก็เป็นงานรั้ว กำแพงหลังบ้านนะครับ ตอนนี้ช่างเข้มก็กำลังทำการฉาบปูนเสาเนาะ ฉาบปูนเสานะครับ เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเอาดินมาลงอัดไว้นะครับ เพื่อที่จะดันดินตรงที่ถมบ้านนะครับ ไม่ให้มันสไลด์ออกนะครับ คือจุดประสงค์หลักๆ คือกันดินเราไว้นะครับ ตอนนี้ช่างพิลมก็กำลังทำการฉาบผนังอยู่นะครับ นี่เราทำการฉาบไปเมื่อวานนะครับ แล้วก็โซนของทับหลังนะครับ แล้วก็งานเสียมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน โซนทางนู้นนะครับ ช่างไก่ก็กำลังทำการจะจับเสียมนะครับ นี่คือ เส้นของ งานเสียมเสาของช่างไก่นะครับ แล้วก็ช่างเบลนะครับ เดี๋ยวพาไปดูโซนทางนู้นครับ ตอนนี้ก็ นี่คือเสียมของช่างไก่นะครับ เป็นเสียมของทับหลังนะครับ ตัวนี้นะ เชือกของเสียมนะครับ นี่ เราก็จะจับเสียมไว้นะครับ แล้วก็เราจะมาฉาบปิดอย่างนี้นะฮะ อย่างที่ ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ ที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้ช่างไก่ก็กำลังทำการ หาระดับ ตัวที่จะทำ เสียมเสานะครับ รั้วด้านนี้จะดูสูงนะครับ เพราะว่า ดินเรายังไม่ถมนะครับ เพราะคุณป้าของเราจะทำครัวในโซนนี้นะครับทำครัวอีกนะครับ ในโซนนี้ห้องน้ำเดิมก็จะทุบทิ้งนะครับ พอจะทำครัวด้านหลังบ้านนะครับ ห้องน้ำทุบทิ้ง ส่วนรั้วเราก็ต้องยกระดับจากหลังบ้านที่สร้างใหม่ออกมานะครับ มันก็เลยดูสูงนะครับนี่ เกือบถึงคอผมเลยนะครับนี่ แต่ถมดินก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะครับ ก็ไม่สูงมากนะครับ ส่วนคานคอดินเราก็มีขนาดที่ สิบห้าคูณสามสิบ เซนนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศงาน รั้วในเช้านี้นะครับ ทีมงานก็กำลังจะจับเสียมเสานี่เสียมเสาตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะ ทำการ ฉาบเสาได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดู โซนด้านนี้อีกครั้งนะครับ ตอนนี้ช่างบอยสิริชัยนะครับ ก็กำลังผสมปูนอยู่เนาะ เราก็ ฉาบครับเราเร่งงานฉาบ ฉาบเสร็จแล้วเราก็จะเอาดินมาถมนะครับ ฉาบเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอาดินมาถม ภายในหลังบ้านให้คุณป้านะครับ เพื่อที่จะบล็อกดินเดิมที่ถมไว้ตอนสร้างบ้านนะครับ ไม่ให้เกิดการสไลด์นะครับ ถ้าสไลด์มันจะมีผลต่อฟุตบาทนะครับ จะมีผลจะมีผลต่อฟุตบาทหลังบ้านนะครับ ดินมันอาจสไลด์ได้กับน้ำฝนที่ตกลงมานะครับ ดินข้างในมันจะเป็นโพรงนะครับ พอเป็นโพรงเสร็จ น้ำก็ไหลได้ พอน้ำไหลออกมาทรายเม็ดเล็กๆ ก็จะไหลมาตามน้ำนะครับ ก็จะทำให้ดินนั้นเราทรุด พอดินเราทรุดปุ๊บ สิ่งที่ตามมาก็คือ พื้นฟุตบาทเราก็จะทรุดตามนะครับ เพราะฟุตบาทเราเราออกแบบไว้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโครงสร้างของตัวบ้านนะครับ เขาจะอยู่อิสระของเขาต่างหากนะครับไม่ว่าคุณจะใช้ไวเมดหรือคุณจะใช้เหล็ก เก้า มิล หก มิล มา เสริมในการเทฟุตบาท อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ แล้วแต่วิศวกรท่านออกแบบนะครับ แต่สิ่งที่เราพึงคำนึงไว้ก็คือพื้น subbase หรือพื้นด้านล่างมันต้องแข็งแรง อย่างที่ผมลงคลิปสั้นไปหลายๆคลิปนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ทำไมถึงทำกำแพงกันดินไว้นะครับ เพื่อให้ดินไม่ให้ดินเกิดการเคลื่อนตัวหรือสไลด์นะครับ ก็ขอฝากเป็นความรู้นิดนึงนะครับ นี่ก็คือเป็นบรรยากาศการทำงานรั้วหลังบ้านของเช้านี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวดูทีมงานทำงานก่อนนะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ